สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาอีกหนึ่งเทปในวันนี้นะคะ กับรายการเรียงคิวบันเทิงค่ะ
เรียงคิวบันเทิ งเย้
ตกใจมากเลยเวลาแบบว่า switcher กลับนะคะ ยังอยู่กับสไปซ์สมนศักดิวงศ์ค่ะ
ค่ะเพิ่มเติมนะคะฟังข้าวสรุตาค่ะ
อยากจะบอกว่าวันนี้นะคะ เราอยู่ด้วยกันตลอดทั้งวันเลยกับสนุก .com ค่ะ วันนี้เรียงคิวบันเทิงเทปที่ 2 ของเรานะคะ
ค่ะ
ต้อนรับความสดใสและนี่คือ1ทุ่มช่วงเวลาแบบนี้ใครกำลังรถติดอยู่ต้องดูนะ
อ่าใช่
ต้องดูจริงๆ
ใช่
และนี่คือวงดนตรีที่สร้างความสุขนะคะ พูดชื่อทีไรก็มีความสุขทุกทีค่ะ
ค่ะ
BNK48 ค่ะ
เย้ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างจ้าช่วงนี้สุขกายสบายดีไหม1 ทุ่มเวลาแบบนี้
ก็สบายดีค่ะ
สบายดีน้องบอกสบายดีค่ะ
<laughs> เนาะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวให้ทั้งหมดแนะนำตัวพูดคุย
อ่ะแนะนำตัว อืม
พี่อยากเห็นแบบตอนที่แบบตอนมันจะมีก่อนพูดใช่ไหมมันจะมีการให้จังหวะอยู่ต้องพูดว่าอะไรนะลูกนะ
พูดว่าอะไรอะ หนึ่งสองสามแล้วก็สวัสดีพร้อม
หล่อ
อ่
กัน
โอ้ยเราเตรียมตัวนะท่านผู้ชมค่ะดูกันแบบสดๆแบบนี้เตรียมตัวกันไว้เลยแคปหน้าจอนะคะรวมถึงใครที่ดูกันอยู่สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาแบบสดๆได้
า ค่ะ ใช
ทำกันเลย่ค่ะอ่ะเชิญค่ะลูก
ค่ะ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา BNK48 ค่ะ
อ่า
มา เราสัมภาษณ์กัน
สดใสไหม
ทุกรุ่นแล้วจริงๆเราก็แบบว่าเนืองๆเดือนที่แล้วพี่สัมภาษณ์BNK
ใช่
เยอะมากจริงๆวันนี้เราก็ได้มาแบบว่า
ค่ะ พบกันอีกครั้ง
พบกันอีกแล้วในเดือนกันยานะคะแต่ก่อนอื่นทักทายแฟนๆแต่ละคนเลยเชิญค่ะ
อืม ค่ะ
กล้องไหนคะ
<laughs> น้องบอกกล้องไหนคะกล้องไหนที่ที่มีสีแดงหนูใช้กล้องนั้นได้เลยลูก
ต้องตรงนี้ได้เลยค่ะ อ่า
ซัทจังค่ะ
yeah
ไข่มุกค่ะ
ไข่มุกค่ะ
ผักขมค่ะ
ผักขมค่ะอ่ะด้านบน
นายค่
น้อง
อ่
ะ
นาย
า
วิวค่ะ
น้องวิว
น้องวิว
พาขวัญค่ะ
พักวาน
พาขวั ญ
ฝั่งนู้นใครคะ
ฟังข้าวค่ะ ได้หรือเปล่า
ฟังข้าวเราแก่ไปมากแล้วเนาะโอ้จริงๆไม่ได้จริงๆถ้าย้อนกลับไปเมื่อ2
ไม่ได้เนาะมันไม่ได้จริงๆเรา
ปีที่แล้วที่เราสัมภาษณ์พวกนางก็น่าจะได้อยู่
จริงเหรอ
แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วจริงๆเนาะ
ตอนนั้นก็ได้เหรอ โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
มาพูดคุยกันค่ะในช่วงนี้เนาะอันนี้ก็เป็นการกลับมาครั้งหนึ่ง พี่เคยสัมภาษณ์แบบว่าไข่มุกแล้วในเซตนี้เนี่ยที่เราเคยสัมภาษณ์กันมีใครบ้างนะที่เคยมาจะสองท่านใช่ไหม
อ่า
แล้วบางคนนี่คือครั้งแรกที่มารายการของสนุก .com เรียงคิวบันเทิงเลยนะคะยินดีต้อนรับก่อนนะคะเด็กๆ
ค่ะ อ่าค่ะ
อ่ะของฟางข้าวมีคำถามมาวันนี้เยอะมากรวมถึงเกมที่เราจะเล่นกันเนี่ย
ใช่วันนี้มีเกมด้วยบอกเลย
ใช่ไหม
อ่ามีเกม
คือน้องๆที่มารายการเราเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องมีเกมเวลามาสนุก
ใช
.com เพ่ราะรายการของเราต้องสนุกจริงๆนะคะท่านผู้ชมค่ะรวมถึงคำถามเนี่ยเยอะมากจริงๆใครที่คอมเมนต์กันเข้ามานะคะแบบสดๆเนี่ยคำถามไหนน่าสนใจเดี๋ยวทีมงานก็จะบอกเราเราก็จะได้ไปเอาคำถามนั้นมาถามท่านผู้ชมแบบสดๆเลยอ่ะของฟังข้าวยังไงสิ
ค่ะ ใช่ อ่าใช่ มามาคราวนี้เรามากับเพลงอะไรคะ เออไหนที่แบบ
มีเห็นมี 2เซตเห็นมี 2 เซต
ใช่คือแบบเห็นเครื่องแต่งตัวแล้วคือ
ใช่ค่ะ
costume เนี่ยมีสองเซต
เออ ใช่ไหม
ข้างหน้าจะแบบเอ้ยตัวอะไร
เอ
ตัวอะไรนะ
น่ารักอะไรขนาดนี้เชิญค่ะ
เออ ค่ะ
ก็ดูจากชุดแล้วหลายคนน่าจะเดากันได้แล้วนะคะ พวกเราเป็นเพนกวิน
ค่ะ
อ
ค่ะ
เพนกวิ
เป็น่
าเป็น
น
ทีมเพนกวินน้อยค่ะ
เพนกวิน
ก็เพลงของพวกเรานะคะ
ค่ะ
มีชื่อว่าวิ่งไปสิเพนกวินค่ะ
วิ่งไปสิเพนกวิน
ใช่ค่ะ
พี่อยากจะเมาโปรดิวเซอร์พี่ตอนแรกที่น้องเดินมาแล้วโปรดิวเซอร์พี่ก็เป็นคนไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวอะไรแล้วบอกน้องแต่งตัวอะไรมาน่ารักจังเลยเป็นกบหรอ
ค่ะ อ่ะ
ดิฉันแบบ โปรดิวเซอร์ไม่ทำการบ้านเลย
ไม่ได
โปรดิวเซอร์ฉันไม่ทำการบ้านเลย
้ ไม่ได
อันนี้คือตัวอะไรลูกเอาใหม่สิ
้
เป็นเพนกวินค่ะ
เพนกวิน
มองยังไงให้เป็นกบคะ
เออ โอ
หนูล้องพูดกับโปรดิวเซอร์พี่สิลูกว่า
ใช่ไหม ใช่ไหม
มองยังไงให้เป็นกบคะ
เออต้องโดนต้องโดนนะ
ฉันแบบโปรดิวเซอร์ทำไมหัวหน้าฉันแบบเป็นคนอย่างนี้น้องบอกว่าแต่งตัวน่ารักจังเลยทำเป็นกบน่ารัก
ต้องโดน เออ ไม่เข้าใจ ค่ะ
ไม่ใช่กบเว้ย <laughs> อาการออกแบบเสื้อผ้าแล้วก็ท่าเต้นคือน่ารักมากดู MV แล้วคือแบบว่าวิ่งกันไปสี่เพนกวินอย่างเงี้ยคือแบบเป็นยังไงทำไมคอนเทนต์นี้ถึงแบบอยากจะนำเสนออะไร
ก็เล่าถึงเนื้อเพลงเลยละ
อืม
ค่ะ
กันค่ะ ก็เพลงนี้ก็จะพูดถึงการที่เราเนี่ยแอบชอบใครสักคนแบบมีความรักแต่ว่าเราอะเปรียบตัวเองเป็นเหมือนเพนกวินน้อยค่ะที่แบบว่าอยู่รวมกันเป็นฝูงไม่กล้าจะแบบออกไปเผชิญข้างหน้า
อืม อืม อ๋
อ่
ค่ะแต่ว่า
อ
า
รวมตัวกันเอาไว้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอะอยากจะไปให้ถึงเป้าหมายแล้วก็ทำสิ่งที่เรารักอะเราก็ต้องกล้าวิ่งออกไป
อืม
อ่
แบบนี้ค่ะ
เอาเหมือนเป็นเพลงปลุกไฟนิดนึงเนาะวิ่งไปสิวิ่งไปสิ
า วิ่งไปสิเพนกวินอ่า
อ่ะส่วนด้านบนอะไรคือวิ่งสามครั้ง
ค่ะ เป็นอะไร
เออ
ก็วิ่งสามครั้งนะคะก็เหมือนแบบว่าเราแอบชอบใครสักคนหนึ่งใช่ไหมคะแบบในโรงเรียนเราเป็นคนที่แอบชอบเขาเขาเป็นแบบว่าเหมือนตัวท็อปของ
ค่ะลูก อืม
เป็นตัวท็
โรงเรียนอะไรอย่าง
ตัวท็
อปอ่ะ
นี้
อป
ใช่
อ
ค่ะแล้วเรา
ืม
เออ
ก็ต้องแบบว่าหาวิธีที่จะทำให้เขาเนี่ยหันมาสนใจเราก็เลย
อ่า
กลายเป็นวิ่งสามครั้งค่ะก็คือวิ่งครั้งที่หนึ่งนะคะก็แบบว่า
อ่ะ
ยังไงคะ
เริ่มใช
เอ่อ
แล้ววิ่งครั้งที่สองค่ะพี่คะ
อ๋อมีครั้งที่สองก็แบบว่ารู้สึกแบบเอ้ยมันเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วแต่ว่ายังไม่สุด
อ่า
ยังยังมัน
อ่ายังไม่โสด
ใช่ยังไม่สุด
ได้อีก
มันได้อีกว่าไปวาซาน
อ่ะมันได้อีก
วิ่งครั้งที่สามค่ะ
วาซาน
วาซานเก้เราพูดวาซาน
วาซา น ไม่กัน
วาซาน
วาซานไม่ต้องมีเนอะดิวาซาน
วาซาน
วาซาน
เออ ได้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 
<laughs>
ก็
ได้
สำหรับวิงครั้งที่สามนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเขาจะต้องตกมาเป็นของเรา
อ่า
ใช่คือเราเนี่ย
ไม่รอด
เป็นคู่ชีวิตเขาเลย
เออ
อ่า feel นั้นเลย
ใช่ค่ะ
ถึงขนาดนั้นเลย
เป็นการเหมือนส่งสัญญาณว่าเฮ้ยวิ่งตั้งสามครั้งแล้วว่า
ใช่
สักที
ครั้งที่สามคือไม่ต้องได้แล้วล่ะ
สไปมีไหมตอนเรียนอยู่มีอะไร feel นี้ไหม
มันไม่ใช่การวิ่งอะของเรานะ
มันเป็นอะไรคะ
เป็นการทุบหลัง
โอ้ดังแอกนะ
<laughs> เหมือนทุบหลังแกล้งไงแกล้งผู้ชายให้ผู้ชายโกรธแล้วผู้ชายจะวิ่งตามเรา
อ๋อ อ่า อันนี้ดี อันนี้ดีมาก
เราวิ่งไม่ได้ไง
เราทุบหลังให้ดังแอก
เราทุบหลังเขาแล้วเราวิ่งตามไง
อันนี้ดี อันนี้ดีอ่ะได้
อะไรไหมล่ะนี่นะ แล้วคือ
ค่ะ
ชื่อมันมีชื่อภาษาญี่ปุ่นซึ่งพี่ไม่กล้าออกเสียงเลย
ซึ่งพวกเราอ่ะพยายามอ่านกันมากฮะฮะฮะ
ตอนแรกฟังเขาว่าไง ฮะอะไรนะ
ฮะชะ อะไร
<laughs> นะคะ
ไม่ได้จริงๆค่ะ
อัน ของทีมแรกมันออกเสียงให้พี่แบบมองกล้องแล้วออกเสียงให้พี่ซีมันออกเสียงยังไงลูก
ค่ะสำหรับเพลงวิ่งไปสิเพนกวินนะคะ ชื่อเพลงภาษาญี่ปุ่นก็คือ
ค่ะ
ฮาชิเระเพนกิงค่ะ
ฮาชิเระ
ฮาชิเระเพนกิง
ฟังข้าวทำสิ
ฮาชิเระเพนกวินค่ะได้ไหม
<laughs> ได้ไหมลูกได้
เหมือนคำว่า
ได้ไหมอ่ะ
ไหมลูก
เพนกวินของภาษาไทยกับภาษาญี่ปุ่นก็จะออกคนละสำเนียงกันด้วยค่ะเหมือนภาษา
อ๋
อ๋อ
ไทยเป็นคำว่าเพนกวินแต่ว่าภาษาญี่ปุ่นจะเป็นคำว่าเพนกิง
อ
เพนยิง
เพนกวิน
ใช่ค่ะ
ฮาชิเระเพนกวิน
นะคะแล้วด้านบน
ค่ะ
ด้านบนมีใครอยากจะสำเนียงญี่ปุ่น
สำเนียง
เอา
อะไรไหมคะ
ญี่ปุ่นยัง
วิ่ง วิ่งสิเอาแล้วเมีย
<laughs> หรือจะให้หนูไหม
ว่าแซนว่าสั้นไงลูก
เอาแล้ว
คือตอนที่เราซ้อมพูดชื่อกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
คือสอนน้องอยู่แล้วอยู่ดีน้องโยนมาให้ โอเคงั้นเราจะใช้สำเนียงที่เรามีให้สุดความสามารถ
อ่า
ค่ะลูก
ค่ะมาค่ะ
วิงคือว่าเซนไค
อ่า
อ่ะ
ยังไงลูก
คนนี้ต้นฉบับ
อ่า
3 2 1
ก็คือก็ มีประดับนิดนึง
มีประแรม
ตอนแรก
ก็คือเพลงสำหรับเพลงวิ่งสามครั้งนะคะภาษาญี่ปุ่นก็คือวิ่งกัวซังไกค่ะ
วิ่งกัวสั่งไก่
ใช่
อ่า
ได้อยู่เนาะท่านผู้ชมค่ะเอาล่ะตอนนี้ท่านผู้ชมของเราน่าจะดูกันอยู่เยอะมากเลยนะคะท่านผู้ชมอยากจะบอกว่าตอนนี้คอมเมนต์กันเข้ามารวมถึงกดแชร์ไปให้เพื่อนๆเนี่ยดูกันอยู่นะตอนนี้ 1 ทุ่มเวลาแบบนี้นะคะรถกำลังติดนะใครอยู่ที่ไหนฝนตกหรือไม่อยู่ที่จังหวัดอะไรส่งคอมเมนต์กันเข้ามาเราจะได้เข้าไปอ่านกันเนาะแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้น้องๆน้องๆจะเข้าไปอ่านแล้วก็แบบมีกำลังใจส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ อ่าค่ะ
คำถามต่อมาในช่วงต่อมาพี่อยากแบบว่ามันแต่ละครั้งเนี่ยเวลา
อืม
BNK มามันต้องมีการสอนท่าในเพลงถูกไหม
เออ
นิดนึงได้ไหมอย่างแบบว่าวิ่งไปสี่แพนกวินอย่างนี้ท่าที่พี่เห็นเอ้ยไม่ยากแต่พี่เป็นคนไม่รู้ซ้ายขวาก็เลยทำไม่ได้
อ่าได้ค่ะ
ไม่รู้ซ้ายขวา
ไม่รู้ซ้ายขวาแต่ฝั่งนู้นเพื่อนพี่คือ
ได้ค่ะ
ราชินีแห่งการเต้น
หน้าเวทีหมอลำ
ว้า
หน้าเวทีหมอลำหมายถึงว่าเราก็ไม่รู้ซ้ายขวาแต่เราจังหวะได้
อ่าใช่ ไปก่อนโจ๊ะพึมพึม
ยังไงซีแบบสอนพี่ง่ายๆเผื่อพี่เอาไปทำ
ค่ะ
challenge หรือว่าเอาไปทำแบบเอาไปเต้นตามอย่างนี้
ตอบ
มีไหมมีไหมเออเออ
ใช่ไหมต้อง TikTok ว่ะล่ะ
ยืนได้ไหมคะยืนได้ไหมคะ
มีไหมคะมีไหม
เอาได้สิเวทีพี่กว้างอะยังไงซียังไงซีอะเซตหน้าเซตหน้าพี่ต้องทำอะไรบ้างฟังข้าว
อ่ะยืนได้ยืนได้ยืนได้ อ่ะยังไงคะ
เป็นท่าที่คุณไข่ตั้งชื่อว่า
คุณค่ายยังไงซี
ยังไงคะ
ชื่อท่าอะไรนะคะ
ชื่อท่าว่าเพนกวินดุกดิกค่ะ
เพนกวิน
เพนกวินดุกดิ
ใช่
ก
ใช่ค่ะคือ
เราจะดุกดิก
จะสอนท่อนฮุกก็หนูก็รู้สึกว่าหนูสงสารพวกพี่หนูก็เลยว่าจะสอนท่อนที่เป็นท่าน่ารักน่ารักดีกว่า
อ่
เอาเป็นท่าง่ายๆ
ค่ะ
า
ง่ายๆใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณไข่
อ่ะเชิญค่ะโอ้นางขยับมาแล้วจ้าไปจ้ะ
อ่ะหนึ่งสองสาม ตึงตึงตึงขวาตึงตึงตึงซ้ายตึงตึงตึงหมุนใส่ก้น
อ้า
ใช่ค่ะประมาณนี้ค่ะ
โอ้โห
เฮ้ยได้อยู่นะหนึ่งสองสามซ้าย
ขวา
ขวาขวา
เอาขวาก่อนเห็นไหมล่ะฉันไม่ได้ใช้ขวา
บอกแล้วว่า นางซ้ายขวาไม่ได้
เอายก
ใช่
ขวาอย่างนี้
ซ้ายแต่เอียงขวา
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วก็ตึงตึงตึง
เอาไปด้วย ซ้าย
ใช่แล้วก็
แล้วก็หมุนค่ะแล้วก็ใส่ก้น
หมุนเป็นเพนกวิน
อ๋อไปลองสิ
เออ ได้สิ
ลอง
เธอมันจะดูคนแก่ทำ ไม่ได้จริงๆ
ไม่ได้ไม่ได้ด้วยนะน้องสอนโอ้โห
เออได้อยู่ใช่ไหมพี่ว่าได้เอาไปเล่นใน TikTok ได้หนอพี่จะได้เออนะคะนะคะวันนี้เราพูดหรือยัง
เออ ค่ะ
<laughs> แต่มีคำถามเดี๋ยวมีคำถามเฉพาะคนอยู่เดี๋ยวมีคำถามเฉพาะคนอ่ะด้านบนยังไงซีพี่มีท่าทางบ้างไหม
อ่า
มีค่ะ
จะได้ไหนว่าไปว่าสั้น
ง่ายมากต้อง
เออยังไง
ว่าไป
ยืนไหมคะหรือว่านั่งนั่งได้อ่ะ
เอาไม่ก็เต้นได้ใช่ไหม
ยกมือนะคะ อันนี้คือเป็นแทน
ยกมือ
ตา
อ่
ใช
เป็นแทนขน่ตาค่ะ
แทนแบบ
า
อ่า
วิ่ง ใช่
ต้องใช้มือช่วย
ใช่ แล้วก็ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
หนึ่งสองสาม สามครั้ง
หนึ่ง สาม
ก็เป็นวิ้งสามครั้ง
หนึ่งสองสามสี่
ใช่
เนาะนะฮะท่านผู้ชม
แต่ถ้าเราทำอย่างนี้นะ
เป็นนางกวัก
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 ที่จริงถ้าวิ้งก็จะมีท่า
ได้ปะ
signature ก็จะเป็นท่าอะไรอย่างนี้
อ่
อ่
ที่เป็นท่า
า
า นะฮะก็มีวิงสามครั้งก็จะมีหลายท่าหน่อยนิดนึงนะฮะแต่ละท่าทางกันไปนะคะเอาล่ะท่านผู้ชมค่ะนอกจากวันนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องเพลงใหม่ที่ปล่อยกันไปแล้วปล่อยในช่วงดีมากเลยในช่วงแบบคลี่คลายโควิดพอดีแล้วแบบ
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า
พี่คิดถึงมากพวกแบบว่า
ใช่
คือแบบในช่วงแบบ3-4 เดือนที่ผ่านมาเราสัมภาษณ์เราไม่ได้เจอเราสัมภาษณ์กันแบบออนไลน์อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบเมื่อไหร่นะความสดใสของพี่จะกลับมากันสักทีครั้งนี้กลับมาแล้วแล้วก็ปล่อยกันแบบปล่อยกันเยอะมากเรารู้สึกว่าดีใจดีใจวันนี้เราเลยกลับมาไหนๆก็กลับมาและน้องบางคนไม่เคยมารายการเรา
เราไม่ได้เจอเนาะ ค่ะ อืม ค่ะ อ่าฮะ
จะต้องมีเล่นเกมฟังข้าว
เขาเรียกรับน้อง
และเกมในวันนี้คือ
เกมในวันนี้นะคะของเราคือเกมทายชื่อ member
โอ
เอ้อ
เอ อไม่ยากไม่ยากไม่ยากกติกานะคะเดี๋ยวจะให้น้องด้านบนเป็นคนทาย
ไม่ยาก วิ่งสั่ง ให้แบบว่าทีมวิ่งเนาะ
ให้ทีมวิงเป็นคนใบ้สิไม่ใช่เป็นคนใบ้น้องข้างล่างทีมเพนกวินเป็นคนทาย
เป็นคนใบ้ จะเป็นคนถ่าย นะคะ
ซึ่ง สามารถใบ้ด้วยคำพูดได้ท่าทางได้ได้หมดเลยนะคะแต่ห้ามพูดชื่อ
อืม เออ
member
อ่า มาวัดกันสิคือมาทุกรุ่นเลยนะย้ำว่ามาทุกรุ่นเอ
ห้ามพูดชื่อจริงชื่อเล่น อ่า
มาทุกรุ่นหมายถึงว่า
อ มาแบบว่ารายชื่อที่เราคัดสรรมาเนี่ยคือมาแบบจากทุกรุ่น
อ่ะ
เราก็รู้จากทุกคนไง
มีทุกรุ่น
เพราะเราเป็นรุ่นแรกสุด
เออ นะคะ
อ่ะ
เดี๋ยวขอยื่นโพยให้น้องนิดนึงนะคะ
ยื่นโพยก่อนยื่นโพยให้แอบดูนะคะ
แต่ละคนได้กระดาษคนละใบ
มีเวลาให้1 นาทีครึ่งนะคะ
เป็นไงดูจากรายชื่อโอเคไหม
1 นาทีครึ่ง
เรียงตามลำดับนะเรามีลำดับอยู่นะเรียง1 2 3 4 5 6 7ไปเลยนะลูก
16 member นะ
อะไรนะคะพูดว่า อะไรนะคะ พี่ฟังไม่ออก
อะไรนะคะอะไรนะ
บอกได้ปะคะว่าอยู่วงไหนอะไรเงี้ย
บอกได้ไหมคะ
ได
บอกได้ อ่ะ
้
นะคะครีเอทีฟให้ครีเอทีฟให้
มีรุ่น3ไหมคะ
แบบหนึ่งนะอ่ะอย่าพึ่งอย่าพึ่งตอนนี้ต้องอย่าพึ่งตอนนี้ต้องอย่าพึ่งนะคะ
เออ เออ
มีเวลาให้1 นาทีครึ่งนะ16 member แต่ว่าจะต้องทายให้ถูก10 member
เออ
ถ้าทายถูก10 member เนี่ยก็คือชนะจะไม่ถูกลงโทษ
นะ
อ่า
นะคะเดี๋ยวพี่มอบไมค์ให้แล้วกันฝั่งข้าวเป็นคน
ค่ะ
lead แล้วกันนะจ๊ะเอาล่ะเดี๋ยวเรามามีความสุขไปพร้อมๆกันมาดูกันซิว่า
โอเค
BNK ครั้งนี้จะถูกทำโทษไหมเพราะปกติเวลามาเนี่ยก็จะชนะบ้างแพ้บ้าง
อ่า โดน
แต่ว่าส่วนใหญ่มักจะโดนทำโทษกันเสมอเดี๋ยวมาดูกันว่าครั้งนี้
ค่ะ
BNK จะแพ้ในรายการดิฉันหรือไม่
ค่ะ
อ่ะมอบไมค์ให้ค่ะ
เย้
ด้านล่างคิดว่ารู้จักดีแค่ไหน
ด้านล่างต้อง
100%เลยค่ะ
100%เขามั่นใจ
บอกเลยว่าวันนี้หนูจะมาเอาชนะ
มา
เออเขามั่นใจเขามั่นใจ้
ผู้ไม่แพ
ไม่เอาความมั่นใจขนาดนั้น
ไข่มุก ไข่มุกผู้ไม่แพ้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อย่าแพ้นะ
อยากแพ้นะ
อย่าแพ้นะ
เราจะเริ่มใน3 2 1ไปค่ะ
ตู้เพลง
โมบิล
เย
โอ้
้
ถูกต้องค่ะไปค่ะ
ได้ไปค่ะ
อยู่ CGM ค่ะ
พี่ลีนะ
เป็นของหวะ
ไปค่ะ
ไม่ใช่
ซูชิค่ะ หวานหวาน
หวานหวาน
ซาชิมิชาไข่หวาน
ไข่หวาน
ใช่ค่ะได้ค่ะ
ไป
แล้วหนูพูดคำว่าหวานได้ไหมลูก
ไปเร็วค่ะเร็วค่ะ
เร็วค่ะต่อค่ะ
เวลากำลังไปนะคะเวลา
ไปค่ะ
ปุยนุ่นปุยนุ่นค่ะปุยนุ่นปุยนุ่นอยู่วงไหน
กำลังไป ปุยนุ่นปุยนุ่น
พี่ฝ้ายพี่ฝ้ายบี
ไป
ข้อ4ค่ะ
น้ำใส
อุ้ย
ข้ามค่ะข้ามค่ะไม่ได้ค่ะหนูต้องพูดชื่อออกมาลูก
กำลังจะบอกว่าเห็นปลา
ยังไงคะ
CGM ค่ะเวลาหนาวหนาว
หนาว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 
แม่
น้ำค้าง
แม่แม่อะไรลูก
แม่ขัดเอ้ย
คณิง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 
ไปค่ะ
เป็น center heavy rotation ค่ะ
พี่เจน
ถูกต้องค่ะ ข้อ7ค่ะ
แตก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  กดคีย์บอร์ดอะแตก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  CGM CGM แตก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 
มันคืออะไรกิริยาคำนี้
อะไรคะ
พิมพ์น้องพิมพ์น้องพิมพ์
เออ
โอ้อะไรเนี่ย
พี่โตสุดค่ะ เล่นเปียโน
พี่แก้ว
เอ้
ใช่ค่ะ
ย
น้องน้องเล็กสุดแซ่บค่ะ
นิกกี้นิกกี้
โอ้ ตอบได้เลยตอบได้เลย
เรามาดีนะ CGM
มามิงมามิง
ใช่
ถูกต้องค่ะ
CGM ค่ะ เป็นพี่ใหญ่ค่ะ ย้ายมาจาก AKB แล้วก็มาบินเคแล้วก็ไป
พี่ลีน่า
นี่บอกเป็นประวัตินะ
คนที่นั่งอยู่ตรงกลางตอนนี้ค่ะ อยู่ข้างหลังค่ะ
วิว
เราชนะแล้วเราชนะ
ไปจ้ะ
เออพี่หมีพี่หมีเงียบเงียบ
PM1
ใช่ใช่
ตืดดคุกกี้ค่ะ CGM ตืดดคุกกี้
3 2 1หมดเวลาค่ะ
ฟอร์จูนถูกต้องค่ะ เย
หมดเว้ลาแล
อีก้สองชื่อเดี๋ยวเล่นไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเรากำลังนับคะแนนเนาะแล้วก็
ว อ่ะลองดูซิลองดู
โอเค
นับเวลาอ่ะเชิญค่ะ
อ่าอืม
วงไหน
อันนี้เล่นเล่นเล่น
นกฮูกนกฮูกนกฮูก
มิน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 
พี่มินมิน
อ๋อเก่งมากอ่ะสุดท้าย
เพนกวินซ้ายสุดค่ะ
เพนกวินสายสุด
ผักขม
เจ
เย้
อ่าเพนกวินสายสุด
ผักขมยังไม่รู้ตัวเองเหรอ
เอ๊ะ
กวินสายสุด
ผักขมแบบ
เอ๊ะ
ฉันหรือเปล่า
ในจอมันหนุกอะก็เลยเอ๊ะ
ใช่หรือเปล่าใช่ฉันหรือเปล่า
ผักขมแบบฉันหรือเปล่านะ
ใช่ฉันหรือเปล่า
ไหนคะครีเอทีฟเราได้เวลาไปทั้งหมดนะคะ ได้ไปทั้งหมด13 ชื่อ
อ้าว เลยมาสามชื่อ
สมที่ไข่มุกพูดผู้ชนะค่ะ
ถือว่า ถือว่ารอด
แฟนๆตอนนี้กำลังแบบส่งคอมเมนต์ไม่อยากให้ชนะเลยไม่อยากให้ชนะเลย
อยากเห็นน้องโดนทำโทษอย่างนี้เหรอ
เราอยากเห็นน้องโดนทำโทษนะฮะตามภาษา
ค่ะ อ่ะ
เวลาแฟนๆแฟนคลับของเราอย่างนี้ชอบแกล้งเวลาเราไปออกรายการอย่างเงี้ยชอบแกล้งเรามากน้อยแค่ไหน
แกล้งทุกครั้งเลย
เขาแกล้งอะไรบ้างเขาแกล้งอะไรเราบ้าง
เขาชอบเห็นเราโดนทำโทษค่ะเวลาแบบ
<laughs>
ไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรก็ตามแบบว่าแพ้เธอแพ้เธออยากเห็นบทลงโทษอะไรอย่างเงี้ย
แพ้เถอะ
แต่ฝั่งเราคือสู้เต็มที่ถูกไหมเราคือแบบฉันจะไม่แพ
แน่นอนค่ะ
เพราะ
้
แน่นอนค่ะ
ว่าเราเป็นเลือดนักสู้ไง fighter
เออ นะฮะนะฮะ
เราเป็น fighter
เราเป็นเพนกวินที่แข็งแกร่งค่ะ
อ่า
นะคะแต่แฟนๆก็จะมักจะแบบว่า เวลาเราไปอ่านคอมเมนต์ที่ย้อนหลังคือแบบแพ้ได้ไหมครับพิธีกรช่วยทำให้แพ้
มีการแบบช่วยทำให้น้องแพ้ได้ไหมครับ
พิธีกรทำเต็มที่แล้วเราพยายามแล้วแต่น้องเก่งกันจริงๆอ่ะ BNK48 ค่ะ
อ่ะ เก่งมาก
อ่ะกลับมาที่คำถามกันบ้างดีกว่าเพลงเนี่ยเรารู้กันไปแล้วแต่ว่าฝีไม้ลายมือในการแสดงของน้องๆเนี่ยจะบอกว่าคือเป็นหนึ่งในตองอูเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ แต่ละคน อ่ะ
part ที่ผ่านมาครึ่งปีที่ผ่านมาเดือนนี้เดือน9แล้วเนาะในช่วงที่ผ่านมาเราได้เห็นการแสดงของพวกน้องๆเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเยอะมากจริงๆโอ้ยไล่กันมาเนาะไม่ว่าจะเป็น
จริง โอ้โหเยอะมาก
นายพาขวัญเนาะก็ไปแสดงเรื่องอะไรนะลูกนะห้องนี้ไม่มีห่วยถูกไหมแล้วก็จะมีแบบไข่มุกก็จะไปแสดงไทยบ้านโดดีดง
ภาพย
ดีมากโอ้โหเป็นล้านวิวนะฮะแล้วก็ผักโขมอย่างงี้ก็รับเชิญใน
นตร์ภาพยนตร์ ค่ะ
วันบ้านฉัน
วันเยีย 365วันบ้านฉันบ้านเธอ
เออ วันบ้านฉันวันบ้านเธอใช่ไหม
วันบ้าน
อ่ะเล่าภาษีในการแสดง part การแสดงเป็นยังไงบ้างแต่ละคน
เป็นไงบ้าง
เอา The Underclass ก่อนนะคะก็เป็นอะไรที่ท้าทายมากๆเพราะเป็นซีรีส์ที่รู้สึกว่ามีแบบ
อืม
เป็นระบบการศึกษาทั้งหมดใช่ใช่แล้วก็แบบ
นอนอนอ เจ็ดสี
ใช่เสียดสีแล้วก็มีการแบ่งชนชั้นก็คือเป็นห้อง A B C D ถึง
ใช่ไหม
ค่ะ
F แล้วก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงของตัวหนูเองด้วยเพราะว่าส่วนตัวแล้วอะหนูไม่ชอบ
อืม
character ตัวเองมากๆ
เออเออเออ
แต่ว่าเราก็ต้องไปศึกษาใน character นี้ที่แบบผู้กำกับเขาบอกว่าคือแบบว่าทำยังไงก็ได้ถ้าสมมติว่าคนดูเขารู้สึกเกลียดเราอะก็แปลว่าเราประสบความสำเร็จ
ย
อ่
ตอนแรกอะห
า
า
นูทำให้
กลัวไหมกลัวไหม
กลัวมากแต่ว่าตอนแรกอะหนูทำให้แบบคน ยังไม่รู้สึก
เออ
แต่ว่าพอแบบบอกว่าเอ้ยไม่ได้ไม่ได้พอเล่นปั๊บพ่วงกับว่าไหนบอกไม่ได้อะเออแล้วบอกว่า
เอ
อ
ไหนบอกไม่ได้ไงจ๊ะ
ไหนบอกไม่ได
ใช่แต่พ้อเข้าซีนปั๊บแล้วก็แบบพอซีรีส์ on air ใช่ไหมคะหนูก็กลัวเหมือนกันว่าจะได้ทุเรียนเหลาแหลมๆแล้วก็ปาใส่อะไรอย่างเงี้ย
อืมโอ้ยเพราะว่า
ใครจะทำน้อง
มันมี character เด็กแต่มันมีปมแต่มันมีเหตุและผลของตัวละครอยู่ซึ่งแบบว่าอยากให้ติดตามกัน
ใช่ใช่
ค่ะ
จริงๆนะคะต้องดูให้ครบทุก EP
ใช่ใช่
นะคะอ่ะต่อมา
ค่ะ
มีน้องนายด้วยค่ะ
เป็นยังไงจ๊ะ
ก็หนูได้เป็นหนึ่งในนักแสดงรับเชิญค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ไปประมาณช่วงต้นๆเลย EP 2ค่ะก็เหมือนเป็นตัวที่คลายปมตัวละครที่เป็นตัวนางเอกอะค่ะใช่เหมือนว่าทำไมเพื่อนถึงแบบว่า
อืม เนาะ ใช่ไหม ทำแบบนี้กับข่าว
ใช่ไม่ได้คุยกันเลยแบบว่าอยู่คนละห้องแล้วคุยกันไม่ได้หรออะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม ก็เป็นกุญแจดอก
อ่า
ใช
หนึ่งเอ่ ออ่ะส่วนด้านหน้าด้านหน้านะคะโดดิดงเป็นไงมั่งโอ้ยกระแสตกกับรับดีด
สนุก ค่ะ โดดิโด
ใช่ค่ะ
ี
ตอนนี้ก็ทะลุ100 ล้านวิวไป
ใช่ไหม
อ่
แล้ว ใช่
เออเต้นกันทั้งบ้านทั้งเมืองกันจริงๆเออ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 ่พี่อยากถามวันนั้นนะเออเพราะโดดิดงก็คือไม่รู้จำไม่ได้ว่ามาสัมภาษณ์หรือเปล่าแต่ว่าเฮ้ย
า อ่าจริงใช
เต้นร้อนไหมอ่ะ
ร้อนมากค่ะ
มันแต่ภาพแสงสีสวยมากเออ่เออเออแล้วก็คือเต้นที่แบบกลางเดินอย่างเงี้ยเป็นยังไง
สวยมากใช
ใช่ก็
บ้าง
กลางเดือดกลาง
กลาง
เป็นแบบ
เดือด
เดินก็คือคันนาอย่างเงี้
ว่า
อ่า
ย
ใช่เป็นแบบว่าดิน
กลางเดือด
อืม
เป็นดินเลยอะค่ะแล้วเราก็เต้นกลางตรงนั้นเลยตอนเที่ยงแดดแดดร้อนๆเลยค่ะแต่ว่าพวกเราก็เต็มที่กันมากๆ
เป็นดิน อืม อืม
อื
อืม
ค่ะแล้วก็
ม
หนูกระโดดกันฝุ่นเข้าตาเข้าจมูกไหมลูกคือมันต้องมีท่ากระโดดไงโดดดีดงอ่ะเออใช่ไหม
ใช่ มีน้องคนหนึ่งเสื้อขาด
โอ้
<laughs> ซิปแตก
คุณพระเออ
แสดงว่าสุดจริงสุดจริง
ใช่ค่ะทุกคนใส่สุดมากค่ะมี
อ่า
เออ
เต้นบนนี่ด้วยรถแห่
อ่ะเห็น
ฉันชอบมากฉันอยากไปอยู่หน้ารถแห่เออ
ช็อตนั้นชอบรถแห
ใช่
เออเออเปิดประสบการณ์เนาะในการอยู่รถแห่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะผักโขมของเรายังไงสิเราได้ยินเสียงผักโขมแล้วจ้า
ตบมือ ตบมือ
ตลอดทั้งวันนี้จนถึง1 ทุ่มตอนนี้นะคะเวลา1 ทุ่มผักขมเพิ่งพูด
ค่ะ
<laughs> ยังไงสิไปแสดงแล้วแสดงดีเป็นแบบว่าดารารับเชิญเข้าไปก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เข้าไปมีบทบาทใน
ค่ะ ก็ ใช่ ค่ะ
ค่ะ
เรื่องนี้มากยังไงสิ
ในเรื่อง
<laughs>
คิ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 เอามาแบบ
อ่าคิคิ
เออ
น่ารัก
อ่
เออจะไหน
ค่ะใน
า
สิ
เรื่อง365วันบ้านฉันบ้านเธอนะคะก็เป็นแขกรับเชิญค่ะแบบว่าไปแสดงเป็นเหมือนตัวละครลับในนั้นเพราะว่ากว่าจะมาก็
อืม อ่าฮะ รับจริงๆ
เป็นละครลับ
หลังๆแล้วค่ะ
<laughs> อืม
ใช่ก็รู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้ไปแสดงตรงนั้นเพราะว่าปกติไม่เคยทำอะไรแบบ
อืม
อ่า
นี้มาก่อนเป็นครั้งแรก
อืม
ชอบไหมคะ
ก็ อืม
เออระหว่างร้องเพลงเต้นแล้วก็แสดงชอบอันไหนมากกว่ากัน
ชอบไหมชอบไหม
วิเลือกไม่ถูกเลยค่ะ
เลือกไม่ถูกแสด
เออ
<laughs> ชอบเหมือนกัน
งว่าเราก็ชอบอยู่ใช่
ทำได้
ใช
ไหมคะ
หมดน้องทำ
่
อ่า
ได้หมดเพราะว่าจะบอกว่านี่คือแบบวงไอดอลที่ทำได้ทุกอย่างจริงๆนางเดินแบบถ่ายแบบทำเออนางทำหมดนางทำหมดเหลืออีกเรื่องหนึ่งที่พี่ไม่ขอร้องที่แบบน้องไม่ควรทำ
อ่าใช่ ร้อง อ่า คืออะไรคะ
พิธีกร
เพราะว่า
พี่ไม่มีงานแล้ว
นั่นน่ะสิเราจะตกงานเอาไง
รายการนี้พี่พยายามประคับประคองแล้วพี่กำลังคุมอยู่ก็
อ่ะถ้าน้องทำได้อีก
พี่ก็จะต้องออก
โอ้ เราเศร้านะจังหวะนี้เราจะเศร้าเลยโอเคค่ะ
เราเริ่มเศร้าเราเริ่มเศร้าเราเริ่มเศร้านะคะอ่ะมาในช่วง part สุดท้ายพี่ฟังข้าวยังไงซิอยากจะถามอะไรน้องๆ
ค่ะ อ่านอกจากเพลงที่แบบว่าเรากำลังจะปล่อยไปแล้ว เพลงที่เราปล่อยออกมาแล้วเนี่ย
อืม
ล่าสุดวง BNK48 ก็จะมีงานจังเก้นใช่ไหม
ยังไงสิ
ค่ะ
หรือว่างานเป่ายิงฉุบหาเซมบัสสึใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ชื่อเต็มก็คือ BNK48 Junken Tournament 2020 Senbatsu of Destiny
อ่า
ย
ค่ะ
โอ้โห ยาวมากใช่
า สงสารคนทำกราฟิกป้ายเลยอ่ะ
ยาว ยาวมาก
นางจะต้อง create ยังไงให้คำทุกคำอยู่บนป้ายให้ได้
ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็น เป็นการเลือกเซมบัสึโดยการใช้ดวงของเราเนี่ยนะคะเป็นการเป่ายิงฉุบในงาน
ค่ะ เออ
ว่าใครชนะก็จะได้เป็นเซมบัสึหรือ center ใน
อ่า
ก็คือเป่ากันไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
งานวันที่ 26 กันยาก็คือเดือนนี้แล้วใช่ค่ะใกล้ๆแล้วค่ะ
ใกล้แล้ว
ฝึกแล้วมีการฝึกไหมกับการเป่ายิงฉุบมันต้องมีหนึ่งในตองอูหรือเปล่าแบบว่า
ค่ะ
ก็จะมี
อ๋อมีพอ
มันมีการ
ก็จะ
ขวัญบอกว่าม
ความจริงมันมี trick อยู่อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเอ๊ะฉัน
ี
แต่
เออของเราน่าจะ
ยังไงมันยังไง
คุณพี่
ยัง
แบบว่า
ยังไง
ไงสิ
เข้าวัดทำบุญกันค่ะ
คะ
เอ
ตอนนี้ทุกคน
อ
ว่าการเป่ายิงฉุบครั้งเนี้ยมันจะไม่
อะไรนะเอาไหม
อ่ะได้อ่ะพูดคุยกัน
<laughs> เต็มเต็ม
คิดว่าการเป่ายิงฉุบครั้งเนี้ยมันจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นสิคะคุณพี่
จะไหนปี
คิดว่ามันน่าจะมีกิมมิคในการนี้อาจจะแบบปิดตาไหมหันหลังไหม
เอ้ยคิดว่าจะมีกิมมิกไหม
เฮ้ย คิดไหมว่าแบบเออมันจะแบบเออน่าจะยากขึ้น
เออ no no no
เพราะว่าถ้าเขาคงไม่ปล่อยให้มันง่ายๆ
เออ
อ่
อาจจะต้องแบบโ
อ่า
า
หไปนั่งดูพวกเราเป่ายิงฉุบมันง่ายไ
ไม่น่าจะสนุกเท่าไหร่
เออเพราะฉะนั้น
ปคุณพี่
ต้องรอติดตามหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะใช่
อ่
และเว
ต้องรอติดตาม
า
ลาแบบเราไป
แล้ว
theater ของ BNK ทีไรจะบอกว่ามันสนุกจริงๆนะ
จริง
คือทุกคนได้กรี๊ดไปพร้อมกัน
แล้วมวลพลังอ่ะคือจะบอกว่าใช
ถูกไหมฟังข้าว
่
เออขนาดเราเป็นคนนอกที่มองเข้าไปเรารู้สึกว่ามันสนุกอะไรขนาดนี้วะอะไรอย่างเงี้ยใครใครใครวิ่งวิ่งใครใครกระโดดกระโดดใครอยากกรี๊ดกรี๊ดอย่างเงี้ย
ค่ะ เออ กระโดด ตะโกน
ถูกไหม
อ่า
เออเออเอองั้นเตรียมตัวกันอย่างไรบ้างในแต่ละคนอ่ะฝั่งเราเราบอกว่าเข้าวัด
ก็มีหลายๆคนเข้าวัดทำบุญค่ะส่วนหนูก็ ก็แล้วแต่ดวงณวันนั้นดีกว่าค่ะ
อ่
เออมีการฝึ
ใช่
า
กปรือกล้ามเนื้อไหมอ่ะผักขมทำอะไรบ้างมีการแบบทำอะไรบ้างลูกในการเตรียมตัวของหนู
พักลองปล่อยฉุบกับเพื่อนค่ะ
เออ
แล้วก็คือแพ้ทุกครั้งเลย
สถิติ10 ครั้งแพ้กี่ครั้ง
เป็นยังไงบ้าง
หมดเลย
ไม่ชนะ ผม
ผักขมสงสาร
หนูไม่มีเพื่อนนั่งนีู้
เอ็นด
เออเออเอออ่ะแล้วไข่มุกไข่มุกล่ะลูก
ค่ะ
หนู เตรียมใจไว้แล้วว่าจะไม่ชนะค่ะ แต่ว่าหนูอะเตรียมจะไปเดินแฟชั่นโชว์ค่ะ
อ่
อ่
คือหนูจัดเต็ม
า
า
มากชุดในงานจังเก้นของหนู
แม้ว่าครั้งนี้เราจะแบบว่าออกค้อนกระดาษกรรไกรไม่รู้แหละจะออกอะไรแต่คือชุดเต็ม
ใช่ค่ะ
เห็นเขาบอกว่า มีทีมชุดด้วย
คืองานจังเก้นเนี่ยค่ะคือกิมมิกหลักคือเป็นเรื่องชุดค่ะก็จะ
อ่า ค่ะ
อืม
เป็นธีมของเราครั้งนี้คือเป็นธีมไทยๆซึ่งจะเป็นไทยแบบไหนก็ได้ค่ะที่
อ่
เออ
สามารถโยงไปถึงคำว่าไทยได้อะค่ะ
า
ขอให้เป็นคำว่าไทยเนี่ยคือโยงกันไป
ใช่ค่ะ
โอเค
เถอะ
จะไททานิกหรือจะอะไรก็ได้
อะไรอย่าง
ไททานิก
อะไรอย่างนั้นก็เป็นได้
ไป วาซาน
วาซานว่าไป
ใช่
วา
อ่ะ
ใช่ค่ะ
ซาน
ด้านบนเตรียมตัวกันอย่างไรบ้างไหนพูดสิ
ค่ะก็ของหนูก็มีไปวัดไปทำบุญอะไรอย่างงี้ค่ะเสริม
โอ้โห สาย
สาธุไปบอกไปที่ไหนที่ไหน
ดวงเสริมดวง ไปวัดไอ้ไข่มา
เป็นวันไอ้ไข
ใช่่
เอ็นดู
ไปถึงที
เอ็นดูเอ็นดูน้อง
่ ตอนนี้กำลังดังก็ต้องให้ข่าวเนาะเออ
ค่ะ
มีการบนบานไหมลูกว่ายังไงจะปล่อยยุฉุบให้ชนะกีตาติดอะไรอย่างงี้
ก็ อุ้ย
เอาเป็นว่าเอาชนะแล้วเดี๋ยวจะมาบอก
เอ
ได้ถ้าชนะเดี๋ยวจะมาบอกค่ะ
อ แฮชแท็กแก้บนด้วย
แกบ่นด้วย
โอ้พูดสะกลัวเลย
เอ้ย
อ่าสองท่าน
ก็ของหนูก็ มี plan ว่าจะไปวัดค่ะมีซื้อแพ็กเกจ
ไปวัด อ่
อ่ะเป็นแพ็กเกจ
ไปวัดอะไร
า
นะ
เงี้ยค่ะเก้าเก้าเก้าวัด
เก้าวัด
ใช่กำลังชวน member ก็มีหนึ่งคนที่กำลังจะร่วมด้วยก็คือคุณไข่ค่ะ
เออ
ได้
เออ
ก็อย่างที่คุณไข่บอกว่าแพ้ชนะไม่สำคัญแต่ว่าเราพร้อมจะมาเดินแฟชั่นโชว์ค่ะเพราะว่าชุดเรา ปังมาก
เอ
ปังมากแม
ค่ะ
่
ออ่ะสุดท้ายสุดท้ายเตรียมตัวอย่างไรแล้วก็ฝากงานหน่อยแล้วกันเชิญ
เออ ค่ะ
อ๋อโอเคก็ตอนนี้ยังไม่เตรียมตัวแบบไปอัดยังไม่ไปไหนเลยค่ะแต่ว่าคิดไว้ว่าแบบอยากจะมีโปรเจกต์ก็คือแบบว่าบอกแฟนคลับว่าเออเนี่ยอยากจะไปวัดนะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบแฟนคลับก็เออก็ตามรอยเราเราก็ไปที่นี่มาแล้วก็ถ่ายมาแล้วเขาก็จะไปตามรอยเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ถือเป็นการทำบุญร่วมกันไปด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม เออ อ่า
อ่
อนุโมทนา
อืมใช
า
สาธุ
่
นะคะ
เผื่อแบบบุญอาจจะแบบเพิ่มพูนเออ
เอ อตอนออกกัน
คุณให้เป่ายิงฉุบชนะ
แบบว่าตอนออกกันไกลมาฝั่งนู้นแบบต้องออกกระดาษอะไรเงี้ย
เผื่อเขา
เป็นงง
เออ
ขอเผื่อเรา
คืออีกฝ่ายคือตะไล
อ่ะตะไลายนึกว่าเรามีแบบว่าพันมือ
อ่าใช่
อ่ะเชิญค่ะอ่ะเดี๋ยวฝากผลงานตลอดทั้งสัปดาห์นี้ทั้งเดือน
ค่ะ
ค่ะ
นี้แล้วก็ครึ่งปีนี้เดือนนี้เดือน 9เนาะ
อ่า
ใช่ผลงานเพลงใครมีอะไร
เป็นอย่างไรบ้างเออแล้วก็ความพิเศษของสิ้นปีนี้จะเป็น
ค่ะก็
ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะก็เริ่มจากงาน
อย่างไร
junket เลยนะคะวันที่ 26 กันยายนนี้นะคะบัตรก็เต็มไปแล้วค่ะก็สามารถดู สดแล้วก็ย้อนหลังได้ผ่าน AIS Play ค่ะ
อ่าอ่ะรวมถึงซิงเกิลของเรา
ฝากเพลงค่ะคุณไข่
เชิญค่ะ
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ในช่วงซิงเกิลที่ 9 ค่ะ มีชื่อว่า Heavy Rotation ค่ะ ก็จะมีเพลงวิ่งไปสิเพนกวินแล้วก็วิ่ง 3 ครั้งอยู่ในซิงเกิลนี้ด้วยค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ทั้ง 3 เพลงลง YouTube แล้วค่ะ ไปดูกันได้ค่ะ
ยาวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะน้องๆที่มามอบความสุขให้กับเราในยามค่ำคืนแบบนี้นะคะรวมถึงนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณเครื่องสำอาง
ใช่ค่ะ
BSC ค่ะที่ปั้นให้สไปซ์นะคะแล้วก็ฟางข้าวได้มานั่งสวยๆแบบนี้ขอบคุณเครื่องสำอาง BSC ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะน้องๆบางคนยังไม่เคยมารายการเราฟางข้าวแต่บางคนเคยมาแล้วก็เคยทำท่ารายการแล้ว
ใช่คือ ค่ะต้องทำท่า
เอออ่ะฟางข้าวสอนสี
อ่ะท่าอย่างงี้เรียงคิวบันเทิงแล้วก็เรียกเข้ามาเรีย
เออเรียกทุกคนเข้ามาเดี๋ยวให้มองไปในกล้องนะจ๊ะเด็กๆมองไปในกล้องนะคะแล้วเวลาพี่พูดว่าเรียงคิวบันเทิงก็ทำไปพร้อมกันตอนจบวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านค่ะที่ติดตามเราตั้งแต่ต้นยันจบเลยนะคะขอบคุณที่ให้เราอยู่เป็นเพื่อนกันในยามค่ำคืนแบบนี้นะคะ
ก อ่า อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่งกันเข้ามาคอมเมนต์ยังส่งกันเข้ามาได้นะคะขอบคุณมากๆจริงๆวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่ากลับบ้านปลอดภัยนอนหลับฝันดีแล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการ
ใช่ เรียงคิวบันเทิ
เรียงคิวบันเทิ งขอบคุณค่ะ
ง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ